เดี๋ยวเจอกันยามบ่ายๆ พี่น้อง ก็เหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ได้ มาเล่าสู่กันฟังพี่น้อง มาเล่าสู่กันฟัง โม้สู่กันฟัง คลิปนี้นี่ผมบอกไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ผมจะพูดในสำหรับแนวคิดและก็วิธีการ การพิจารณาแต่ละสิ่งแต่ละอย่าง ของ ว่าง่ายๆ คือพูดในความคิดเห็นส่วนตัวนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็พอดีว่าผมก็ลงคลิปเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ การลงทุนในระยะยาวหรือว่าในอนาคต ระยะ 10 ปี 15 ปี หรือว่า 20 ปี อิหยังก็แล้วแต่ คือการลงทุนในระยะยาวแบบเนี้ย คือเฮาต้องมองพี่น้อง เราต้องมองดูความแน่นอนเป็นหลักพี่น้อง ลดความเสี่ยงนั่นแหละ คืออิหยังก็ตามที่เราลงทุนระยะยาวปั๊บเนี่ย คือถ้ามันผิดพลาดเนี่ย เฮาสิบ่มีโอกาสแก้ตัวเด้พี่น้อง โดยเฉพาะอย่างเช่น ผมสิยกตัวอย่างในเรื่องของการลงทุนเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้พี่น้อง คือจั่งเมื่อวานที่ผ่านมาที่ผมลง ที่ผมบอกแนวทางไปก็อีกคลิปหนึ่ง แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็หลายๆ คลิปอะไรพี่น้อง ก็พอดีว่าก็คือมีก็คือว่าล่ะเนาะ คือ FC ที่ติดตามผมตลอดกะ เพิ่นกะคือสิเห็นคลิปผมบ่อยแล้วแหละพี่น้อง แต่สำหรับ FC ใหม่ๆ ก็อาจจะเพิ่งเข้ามาดู ก็ถามพี่น้อง คอมเมนต์มาถามบ้าง ทักมาถามบ้าง ว่าสิลงทุนเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ ก็เพราะว่าคือมัน เขาเรียกว่าอะไร มันใกล้จะได้เวลาเพาะปลูกแล้ว เพราะว่าเดือนนี้ก็เดือนมีนา มีนา เดือนหน้าก็เมษา ปลายเมษาต้นพฤษภาก็ฝนก็มาแล้วพี่น้อง เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นช่วงเวลาที่คือสำหรับใครที่คิดจะวางแผนเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ในระยะยาวในอนาคตเนี่ย มันก็ได้เวลาแล้วแหละพี่น้อง ต้องเตรียมกล้าพันธุ์ ต้องหาแนวทาง ต้องเตรียมแปลงเพาะปลูกไว้แล้วแหละ เพิ่นก็ถามเข้ามาว่าสิปลูกต้นไม้ไว้ ก็กระแสดังในช่วงนี้ก็ไม้อิหยังพี่น้อง <laughs> ไม้ฮวงหงลี่ ไม้ฮวงหงลี่ ได้ขายได้กิโลละเป็นแสน กิโลละเป็นล้าน คือการปลูกต้นไม้ระยะยาวนี่พี่น้อง คือเฮาต้องเบิ่งพี่น้อง เราต้องดูว่า ไอ้ที่เราจะลงทุนนี่มันแน่นอนไหม คือบางครั้งบางทีนี่มันมีสัญญาการซื้อขายที่ชัดเจนก็จริงพี่น้อง แต่ทีเนี้ยเราต้องเบิ่งความแน่นอน ประสบการณ์ที่ผ่านๆมานี่ คือหลายยุคหลายสมัยเนี่ย ผมเชื่อว่าแต่ละคนนี่ก็อายุไม่ใช่น้อยๆพี่น้อง ผ่านประสบการณ์ ผ่านข่าวสาร ผ่านข้อมูลมาก็เยอะแยะพี่น้อง ผมสิยกตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่ง สำหรับไม้ที่เป็นกระแส อย่างเช่นไม้ฮวงหัวลี่เนี่ย คือกล้าพันธุ์มันก็ไม่ใช่ถูกๆพี่น้อง มันไม่ใช่ต้นละ 5 บาท ต้นละ 10 บาท <laughs> เหมือนไม้ยูคา ไม้ประดู่เด้พี่น้อง มันก็ ห้วย อย่างน้อยๆน่ะ ต้นละ 40-50 บาทละมั้งผมว่า ผมก็ ราคาผมก็บ่แน่ใจคือกัน แต่อย่างน้อยเนี่ยมันไม่ใช่ต้นละ 5 บาท 10 บาทแน่นอน เพราะฉะนั้นนี่ พอราคาต้นกล้ามันแพง แล้วก็ระยะเวลาการลงทุนมันยาวนานเนี่ย 15 ปี 20 ปีเนี่ย เพราะฉะนั้นการพิจารณานี่พี่น้อง เราต้องเบิ่งหลายๆ หลายๆข้อมูล หลายๆ เขาเรียกว่าอะไร หลายๆมุมมอง เพราะว่าหยัง เพราะว่าเหมือนที่ผมเคยบอกไป ถ้าเราพลาดแล้วบ่มีโอกาสแก้ตัว เพราะฉะนั้นนี่ ประสบการณ์ที่ผ่านมาพี่น้องเคยเห็นบ่ ไม้กฤษณา เป็นแนวใดพี่น้อง ไม้กฤษณา มีไผรวยบ่ ไม้กฤษณา ตอนที่มันออกมาใหม่ๆ ผมก็จำได้พี่น้อง จำได้เลย ปลูกไม้แห่ พากันปลูกไม้กฤษณา เอาไปทำน้ำหอม อย่างแนวนั้น จั่งซั้นจั่งซี้ แต่เดี๋ยวนี้เป็นไงบ้าง มีไผรวยบ่ ปลูกไม้กฤษณา สุดท้ายแล้วพอผลผลิตมันออก จักคนซื้อไปไส หายเงียบ อีกอันหนึ่งก็ได้ ต้นอะไรล่ะ ต้นตะกูบ่ ต้นตะกู อะไรนะ บอกว่าจะขายได้ต้นละเป็นหมื่น ขายเม็ดละเท่านั้นเท่านี้ สุดท้ายแล้วเป็นไงตอนนี้ ต้นตะกูยักษ์ เป็นได คนซื้อหายไปไส เป็นไดล่ะ เนี่ยคือประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย คือเฮาต้องเบิ่งพี่น้อง เราต้องดู เราต้องศึกษาดูข่าวสารข้อมูลนะ คือหลักๆเนี่ย การ เขาเรียกว่าอะไร การโฆษณาชวนเชื่อเนี่ย เขาสิเอาราคาพี่น้อง เขาจะเอาราคามาเพื่อดึงดูด มาเพื่อดึงดูดความสนใจ ก็อย่างเช่นตอนนี้อิหยังล่ะ คือเราก็ไม่รู้หรอกเนาะ อนาคตว่ามันจะเป็นยังไง อย่างเช่นไม้ฮวงหัวลี่เนี่ย คือเฮาต้องพิจารณาว่ามันเป็นไม้พื้นถิ่นเราไหม มีใครเคยปลูกหรือยัง มีใครขายได้กิโลละหมื่น กิโลละแสน กิโลละล้านหรือยัง <coughs> มีใครรวยจากธุรกิจนี้หรือยัง แม่นบ่ คือมันยังไม่เคยมีไงพี่น้อง มันบ่เคยมีไง แม่นบ่ พอมันไม่เคยมีนี่ มันไม่เคยมีใครปลูก มันไม่เคยมีใครทำ มันไม่เคยมีใครขายไม้ชนิดเนี้ยในประเทศเนี่ย แล้วพี่น้องคิดว่ามันเสี่ยงไหม เสี่ยงสิพี่น้อง แม่นบ่ เสี่ยงสิ คือเราปลูกไปแล้วเนี่ย มันจะโตเหมือนที่เขาว่าไหม 15 ปี 20 ปี มันจะโตไหม มันจะลงแก่นไหม สำคัญเนี่ยคือการปลูกไม้ส่งนอกเนี่ย ไม้ที่ไม่ใช่พื้นถิ่นเนี่ย มันสำคัญอยู่ที่ว่ามันลงแก่นหรือเปล่าพี่น้อง ขนาดไม้ในประเทศไทยเนี่ย อย่างเช่นไม้สัก ไม้สัก ไม้พะยูงเนี่ย ไอ้ที่เป็นราคาเนี่ย บางพื้นที่เนี่ยปลูกมันบ่ใหญ่เด้พี่น้อง มันไม่ใหญ่ มันไม่โตนะ บางต้นนี่โต แต่ว่าไม่ลงแก่นก็มีพี่น้อง แก่นมันเล็กๆ เองเนี่ย 10 ปี 15 ปีแบบเนี้ย เหมือนอย่างเช่นว่าเขาทำสัญญาให้คุณ 15 ปี เขาจะมารับซื้อ เขาจะมาตัดเนี่ย แต่พอถึงอายุครบ 15 ปีแล้วเนี่ย มันไม่ลงแก่น มันไม่ได้ขนาดเหมือนที่เขาต้องการน่ะ ก็แสดงว่าคุณผิดสัญญาเขา แม่นบ่ล่ะ คือบางทีนี่ เราอย่าตกเป็นเหยื่อพี่น้อง เฮาอย่าตกเป็นเหยื่อโดยราคาเนี่ย เขาเอามาเสนอ ราคากี่ล้านกี่แสนน่ะ เขาก็พูดได้เลยพี่น้อง เพราะว่าอะไร เพราะว่าอนาคตมันไม่แน่นอน แม่นบ่ล่ะ พอมันเกิดความไม่แน่นอนเนี่ย ใครทีนี้ที่เสี่ยง ก็คนที่ปลูก คนที่ลงทุนน่ะ มันเสียเวลาซื่อๆ พี่น้อง เพราะฉะนั้นเฮาเฮ็ดแนวใดเฮาสิลดความเสี่ยงในการปลูกต้นไม้ เพื่อที่จะขายในอนาคตเนี่ย ก็ปลูกน้อยๆ พี่น้อง ปลูกแซมๆ ปลูกน้อยๆ เราเอาไม้ที่มันแน่นอนดีกว่า ไม้ที่มันแน่นอนคือไม้อิหยังล่ะ ก็คือไม้พื้นถิ่นของเรานี่พี่น้อง ผมบอกเลยว่า การเฮ็ดธุรกิจ การสิลงทุน สิปลูกต้นไม้นี่ มันต้องเน้นความแน่นอนพี่น้อง แน่นอนคืออะไร ก็อย่างเช่นไม้พื้นถิ่นเราก็คือไม้ประดู่ ผมบอกเลยว่าปลูกไม้ไอ้ฮวงหงลี่เนี่ย ที่ไม่มีความแน่นอนว่ามันจะลงแก่นหรือไม่ลงแก่นนะ ผมว่าปลูกไม้ยูคานี่มันสิแน่นอนกว่าอีกนะ อย่างน้อยๆ นี่ไม้ยูคาเนี่ย ปลูกไป 10 ปี 15 ปีเนี่ย ต้นมันเบ้อเร่อเบ้อร่าเนี่ย ตัดขายแนวใดก็มีคนซื้อ อย่างน้อยๆ ถ้าไม่มีคนซื้อนี่ เราแปรรูปก็ได้พี่น้อง แปรรูปไม้ยูคา เฮ็ดเถียงนา เฮ็ดคอกงัว เฮ็ดเฮือนก็ได้พี่น้อง ไม้ยูคานะ 20 ปีเนี่ย เลื่อยเป็นแปรรูปได้เลยนะพี่น้อง ไม้ยูคาเนี่ย แต่ผมถามว่าอย่างเช่นไม้พะยูงเนี่ย 20 ปี หรือไม้ฮวงหัวลี่ 20 ปีเนี่ย มันสิลงแก่นตามที่เขาบอกบ่ล่ะ แม่นบ่ มันมีความเสี่ยงพี่น้อง มันมีความเสี่ยง ไอ้ที่ลงทุนระยะยาวน่ะ หัวใจหลักของการลงทุนระยะยาวเนี่ย คือต้องมีความเสี่ยงที่น้อยที่สุดพี่น้อง อย่างสมมุติว่าเราลงทุนไปซื้อกล้าพันธุ์ไปแบบเนี้ย เตรียมดินเตรียมแปลงเพาะปลูกไปแบบเนี้ย คือเฮาเสียเวลาเด้พี่น้อง เราเสียเวลาหลายปีเด้ เพราะฉะนั้นน่ะ อันไหนที่มันใช้ระยะเวลานานเนี่ย ความเสี่ยงมันจะสูง พอความเสี่ยงมันสูงเนี่ย เฮาสิลดความเสี่ยงแนวใด เฮาก็พิจารณาเหมือนที่ผมแนะนำนี่แหละพี่น้อง ดูความเป็นจริงว่ามีใครเคยทำหรือยัง ถ้ายังไม่มีใครเคยทำ เราอย่าเสี่ยงพี่น้อง อย่าเสี่ยงก็คือยังไงล่ะ อย่าเสี่ยงปลูกทั้งระบบ ให้ปลูกแค่นิดๆหน่อยๆ ผสมปะปนกันไป แม่นบ่ล่ะ คือจั่งไอ้กรมวิชาการเกษตรที่เขาแนะนำให้ปลูกต้นไม้ ปลูกไอ้ยางพาราพันธุ์ไอ้ 3904 พันธุ์ 3904 นี่เห็นบ่ มันยังไม่มีใครทำเยอะเนี่ย เขาก็แนะนำเลยนะว่าอย่าปลูกเต็มระบบ เห็นบ่ เพื่อลดความเสี่ยงพี่น้อง เพราะฉะนั้นน่ะ การปลูกต้นไม้ในระยะยาวนี่ เฮาก็ต้องเบิ่งความเสี่ยงพี่น้อง ดูตลาดด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าปลูกไปแล้วมันไม่ลงแก่นเนี่ย มันจะคุ้มค่ากับที่เราลงทุนไปไหมล่ะ ที่เราเสียเวลาไปไหมล่ะ อันไหนที่เรายังไม่เคยทำนะพี่น้อง อย่าเพิ่งไปเฮ็ดเต็มระบบพี่น้อง เพราะฉะนั้นพิจารณาให้ดีพี่น้อง สำหรับใครที่คิดว่าจะปลูกต้นไม้เพื่อให้ลูกให้หลาน เพื่อคิดว่าจะตัดขายในช่วงที่เราเกษียณอายุ ตอนนี้เราอายุ 30 อีก 40 50 60 ปีแบบเนี้ย เฮาปลูกทิ้งๆไว้แบบเนี้ย ต้องพิจารณาให้ดีพี่น้อง ผมว่าปลูกไม้พื้นถิ่นของเราเนี่ยมันจะดีที่สุดแล้ว ปลูกไม้ประดู่ ปลูกไม้สักแบบเนี้ย หรือไม่ก็ปลูกลงยูคา ปลูกยูคามันสิเสี่ยงหน่อยกว่า มันสิดีพี่น้อง แต่สำหรับผมนะ ผมคิดว่าประดู่นี่แหละ ประดู่นี่มันสิดี แม่นบ่ แต่ถ้าเฮาสิไปหวังบางครั้งบางทีบางอย่างนะพี่น้อง คืออันไหนที่เรามัวแต่พึ่งคนอื่นนะพี่น้อง เฮาถ้าสิหายใจแต่กับคนอื่นนี่ โดยไม่ได้คิดที่จะพึ่งพาตัวเองเลยนี่ บางทีนี่มันอาจสิผิดหวังเด้พี่น้อง คือกันกับปลูกไม้นี่ก็คือกัน เราหวังแต่จะขายอย่างเดียวเนี่ย ถ้าเขาไม่ซื้อล่ะ แม่นบ่ เฮาสิเฮ็ดแนวใด อย่างน้อยๆเนี่ย ปลูกไม้สักไม้ประดู่เนี่ย ถ้าเขาไม่ซื้อ อย่างน้อยๆนี่ เฮาก็เฮ็ดบ้าน หรือว่าขายให้ทำเฟอร์นิเจอร์ เฮ็ดเอง เฮ็ดโต๊ะเตียงอิหยังได้ แม่นบ่ล่ะ แล้วอีกอย่างเนี่ย ถ้าเราไปเสี่ยงเนี่ย กับที่เขาโฆษณาบอกว่า ขายได้เป็นแสนเป็นล้านนะ โดยเฉพาะตัวเงินเนี่ย เฮาต้องเบิ่งพี่น้อง ยับยั้งชั่งใจ คนที่ถูกหลอกมาเนี่ย ส่วนมากก็จะกิเลสนี่แหละพี่น้อง เห็นว่าเขาเอาราคาตัวเงินมาล่อ มันสิตกเป็นเหยื่อพี่น้อง เพราะฉะนั้นนะพิจารณาให้ดีพี่น้อง พิจารณาดีๆ ใครที่คิดว่าอยากจะปลูกไม้เพื่อขายเนี่ย โดยเฉพาะไอ้กิโลละเป็นแสน กิโลละเป็นล้านเนี่ย แล้วกล้าพันธุ์ก็ไม่ใช่ถูกๆ เนี่ย เจ้าสิกล้าลงทุน เจ้าสิกล้าเฮ็ดบ่ สำหรับผม ผมบ่เฮ็ดพี่น้อง ผมไม่ทำหรอก เพราะว่าบางครั้งบางทีเนี่ย เราคิดแตกต่างไปจากเพื่อนนี่ <laughs> เราก็จะเจ๊งกว่าพวกเพื่อนๆ อีกแหละ แม่นบ่ล่ะ คือมันใช่อยู่พี่น้อง กับคนที่บอกว่าเราต้องคิดให้มันต่างจากพวกนะ บางครั้งบางทีเนี่ย เราคิดต่างจากพวก คิดแตกต่างไปจากคนอื่นนี่ เราก็อาจจะเจ็บหนักกว่าคนอื่นก็เป็นได้พี่น้อง เพราะฉะนั้นนะคิดมองหลายๆ มุมดีๆ พี่น้อง ก่อนสิเฮ็ดหยังเนี่ย โดยเฉพาะระยะยาว ระยะยาวมันเสี่ยงมากเลยพี่น้อง บางครั้งบางทีเราคิดว่ามันแน่นอน ความแน่นอนมันคือความไม่แน่นอนพี่น้อง ลองพิจารณาให้ดีพี่น้อง โอเค เล่าสู่กันฟังพี่น้อง ประมาณนี้